สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ่อกับซ่องน้องปานหอยย่างคือเก่าเด้อวันนี้เฮาสิมา
สบายดีพี่น้อง
ไปขายไข่มดแดงพี่น้อง <laughs> นี่
<laughs>
แต่ละมือมีแต่ไปแหย่เนาะพี่น้องว่ามื้อนี้ไปขายแน่เนาะก็ได้ลายเติบพี่น้อง
ไป คุณยายแหละเป็นแง่
แม่ฮะเนาะไปแหย่วันนี้เฮาบ่ได้ไป ว่านนี่มื้อชื่นนี่เนาะเฮาไป <laughs> ลืม
ไปเลาะขายลองเบิ่งมัน
ไปเลาะขายไข่มดแดงกลางบ้านพี่น้อง ไปเลย ไปกับคุณแม่สองคน
ไปเบิ่งไปชมกันเลยเบิดบหรือบ่
เบิ่งผู้ชมกันเลยนะพี่น้องว่าสิขายเบิดหรือบ่เนาะ แม่เพิ่นก็ย่างเลาะไปเลยพี่น้อง
ซื้อไข่มดแดงนะพี่น้อง
พี่น้องคือบ่ไปขายน้ำเขาบ่พี่น้อง เขาได้อยู่ใช่พี่น้อง
ย่านพี่น้องบ่ได้กิน
ญาติพี่น้องบ่ได้กิน ได้ก็เว้นน้ำพี่น้องบ้านเฮานี่แหละ
ฮะ เอาไปเลย
เอา เอาละ
โทษอะไร อะไรเอ่ย เรียน
ขายพี่น้องถ้วยหนึง นี่
หาก็ได้ขายถ้วยนึงนี่
เออ มาถ่ายกูได้กูว่าน้ำ
ขายรถผู้สาวอาบน้ำ
ถ่ายเอากูนะน่ะ อ้าโธ่
เอามา
พูดพูดพี่น้องคนชื่อพูดพี่น้อง
ถ่ายเอากูชื่อ ถ่ายเอาคนชื่อนะเบิ่งแม่คนเฒ่า
นี่บางแน่ถ้วยหนึ่งก็ดีนี่
อืม
เข่งถ้วยอันนี้
บ่ได้น้อยได้ไอ้เนี่ยเดี๋ยวเอาย้ายเอา
คนชื่อพี่น้อง
ความลงแล้วกูสิเฮ็ดในไรเด้เนาะ
ขับรถก็บ่ได้กิน
เดี๋ยวให้มันแล้วบ่แม่
เพื่อนไปต่อไปพี่น้อง
เราไปฮอดฮอดเรือนไม่ใหญ่ถูกบ่
เออ
เออคุณแล้ว
ไม่ใช่
ไปตัวเอากันเนาะ
เราไปเลยแล้วฮอดร้านค้า
นี่น้องน้องน้องสาวตุกตาพี่น้อง ไม่ใช่นะ เฮือนบ่ ย่างไปเลยพี่น้อง เขาก็ย่างตามรังแม่เขาเด้อพี่น้องเขาบ่ได้ย่างก่อน ย่างไว้ไว้ ยังไม่ข่าวอยู่นะ ดอกจำปานะ เออ เตะมาให้เตะต่อ <laughs> นี่พี่น้อง
ชวดจะชวดเจ้า
ชวดก็ชวดนะ ว่าจะกินอีก
อ่ะชิมพร้อม
ตื่น
ทั้งชื่อทั้งเสื่อม ทั้งชื่อทั้งชิม
ลูกค้าคนที่สอง
เงินก็ไม่ได้เอามาได้
เออบริมากับพอดีคอยขึ้นมาคอยแหวะเอา คุณนางถึงว่าแล้วเราไปขายอยู่กูหันได้แสนป้ายกู
บ่ไป หัวเจ็ดพันบอก
ถ้วยเจ็ดพันล่ะ
หัวเจ็ดพันหัวชวดบ่ชวด หัวเดียวกับเขากินเลย
โอ้ยปานได้ที่คิดโอ้ยนะพี่น้อยถ้วยเดียว
โอ้ นี่
ลูกค้าคนที่สามพี่น้องบุ เอื่อยเอื่อยสนนพี่น้อง เร็ว สาวน้ำพี่น้องคนเอา
เอาอีนี่ก่อน
อันลูกค้าคนที่สี่
งามอะไร
ชีวิตยังค่ะ
ไปดีกล้อง
โอ้ย
มักง่ายจะได้ใจเรา
เราบ่มีเงิน
ขายอยู่นี่ซองถ้วยพี่น้อง
ถ้วยหนึ่งก็ได้สามถ้วยเนาะ ได้สามถ้วยพวกป่ามึงไปกับแม่มึงนะ
เฮาบ่ได้ไปมื้อนี่ วานนี่ผู้ไป
มีเงินแชมเดียวเงิน
โอ้ยไปหอบทิ้ง
เพิ่งแน่พี่น้องผู้เข้าเพื่อนเขาจะเข้าบ่ลม
หวายตัวใหญ่
อ้วกินเลยเฮา เฮาแย่ได้ดอกเฮานี่เจ็บย้ำหัก
อืม ได้จักถ้วยแม่ทางเบิด เลือถ้วยสุดท้ายพี่น้อง ฮอดเทือนไฟบัดนี้
ลักเราไปน้ำมันอยู่เลย
เบิดสี่ เบิดสองสี่ถ้วย
ไม่ได้เงินจากบาท
ได้แต่ถ้วยที่สี่ นี่
เฮ้ยสิสิ
ให้น้ำมาเด้
เออ
ไปเลย ไปซื้อกระแหวหันพี่น้อง
อีเสี่ยวกองมาชื่อวะเนาะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
เท้า มึงไปเห็นหัวกูในบ้านมันเลยบ้า
เราได้ยินดอก
มันชื่อหรือว่ามันนี่ฮะ ยังเหลือถ้วยเดียวนี่ บ่ช่อยบ่มันนี่บ่
กองมาขายหมด
เฮ้ย
ข้างยางไปขับแดงหาถ้วยขายยายมาแต่ถ้วยเดียวนะคะ ค่ะเจ้าไง คนตายเลยคุณใช่คนหาบาท
หัวก็เวอร์แท้ หาสิบปลายค่ะ แต่กูมีแล้วเงินใจ
เอาโลด หากูแถมนี่หาเห็นบ่
นี่เห็นได้
เออ
เงินจึงเอาเด้อ
เออ เออ
ซื้อถ้วยหนึ่งหาเบิดแล้วกูกินเบิดแล้ว
เอาข้อมือหากิน
เอามาซื้อกินให้กูได้ได้ค่ะ
ชื่อเก็บไว้
เก็บไว้ตี
ซื้อแยงไว้บ่
อืม
ชื่อ มีแต่คนชื่อติดหนี้เด้อพี่น้องเนี่ย
เออ พวกนี้ยังเอา
เพราะว่าถ้าจ่ายผู้อื่นอย่างเดียว เขาก็เบิดอยู่นี่เลย
เมื่อพี่น้อง
บ่พอที่ทางไหนเขากองไป เข้าเบิดแล้ว
ใครถือ
เฮ้ย
เลขเพียงก็
ไปเอาเงินพี่น้องไปเอาเงิน
มาปุ๊บแล้วก็ไปจ้ามา
ได้ผู้ได้ผู้
อย่าเอาใบใหญ่ให้เด้อบ่มีทอนเด้อ เบิ่งมาน้อยก็ต้องแน่งต้องแน่งเด้อโอ้ย
มาหน่อยพี่น้อง เอ้า ยังไปพัดลม
บ่ต้องสร้างจะได้บ้าน ยังแต่มันอัดไว้ น้ำให้งัว
มาแล้วก็ไปหาแนมหันแนมหนีพี่น้อง เมื่อทานกับท่วงมะพร้าวเขา เมื่อทานกับไปท่วงน้ำสร้างเขาพี่น้องอะ
มีแต่ใบเช้าก็บ่มีทอนแล้ว
มันบ่ได้มีเงินดอก คน คนหา ชาสองใบ
กลับบ้านเหมือนเดิมพี่น้องเอ๋ย
มันบ่มีใบน้อย
บ่ได้เงินบ่ได้เงิน
เฮ้ยเงินน้อย
มีแต่เจ็ดพันพี่น้อง <laughs> อาโกย ไปขายไข่มดแดงสี่ห้าถ้วย
มีจักถ้วยบ่
เออได้เงินถ้วยเดียว อุ้ยงัวชีชนแม่เอ้ย
แสนป่ายจ้า อุ้ยกูจะได้เงินน้ำหมูแล้วเนาะ
คนคนงามพี่น้อง เห็นที่ตุ๊กตานะ อะไรหลายคนมา บรรยากาศยามค่ำๆหน่อยหนึ่งพี่น้องงัวกับสิย่างงองแงงงองแงงอยู่ตามคุณทางเนาะ
ยายอีกเด้
งัวสนเด้อ
เอานะ
ยังอีก ครบครบนั่งมันครบบ่แม่ เจ็บเท่าไรเดียวนี่ มันบ่เป็นเอาอีเลยได้ยาย
ถือแล้ว
สอง สี่ห้าหกเจ็ดให้ดี เจ็ดพัน
เจ็ดพันกีบ ได้เงิน สองพันสิบสี่พันกีบ หาเถื่อสิบสี่พันกีบ
เลิกบ่ใบแสนว่ะ
พูนพี่น้องผู้สาวไหลคุยมาแล้ว นี่คือ
กองยังบ่มีเงินอีกกองหาเงินชื่อเลขเบิดแล้วมันว่ะ
ร้านเพิ่นไป ห้า
แดงห้าถ้วยยังว่ะ เจ้าได้แสนปลายเพื่อความค้านเจ้าจังได้บ่จัก
ตา
นี่คนงาม เพิ่นเป็นไหลควายพี่น้อง อันนี้น่าส่งค่ะ
พอกระเป้งมันลายอยู่คนไปเอาต้นแหละ
นี่ส่งค่ะ เมื่อสิฮอดเทือนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ลำไปสุดทางพี่น้องได้เงินสิบสี่พันกีบ ซื้อบัตรจุบไปเดี่ยว อากอย
ทองสวยเนาะ
ดอกคูณกำลังดอกผู้ เรืองอยู่
งามอยู่เนอดอกคูณ
เฮาก็มาหอดเทือนแหละพี่น้องไข่มดแดงเฮาก็ได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ไปขายบ่ได้เงิน <laughs> ได้สิบสี่พันกีบเนาะใส่เงินค่ะ นี่เงิน มีแต่พันกีบ ได้กะ นี่ นี่เนาะพี่น้องทั้งหมดที่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละพี่น้องสบายดี